สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Allday ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำเควสของสาวน้อยราติน่า ซึ่งจะได้รางวัลใหญ่เป็นหินแร่สีขาวศิลามังกรโบราณ ได้ซัมมอนราติน่า ซึ่งมีระยะการโจมตีที่ไกลที่สุดในเกม และจะพาไปดูวิธีการเปิดแมปหิมะซีกซ้ายอีกด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปยังหมู่บ้านสีเงิน ซึ่งจะอยู่บริเวณนี้ของแมปลิเออร์เนีย ผมจะเริ่มวิ่งจากจุดพรชายฝั่งทะเลสาบลิเออร์เนียนะครับ เมื่อมาถึงบริเวณหมู่บ้านสีเงิน ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆทำเควสของเนฟิลีก็จะมาเจอเนฟิลีตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆวิ่งต่อขึ้นไปครับ ขึ้นมาแล้วเราจะเจอกับจุดพรนะครับ จากจุดพรให้เพื่อนๆวิ่งขึ้นเนินมาครับ ตรงนี้เราจะเจอกับศัตรูหนึ่งตัวนะครับ เมื่อจัดการแล้วก็ให้เพื่อนๆเดินต่อไปได้เลยครับ ถึงตรงนี้เราจะเจอกับไหวางอยู่ ให้เพื่อนๆตีหนึ่งทีครับ ชายชราก็จะปรากฏตัวขึ้น ให้เพื่อนๆคุยกับเขาครับ เขาจะแนะนำตัวว่าชื่ออัลบัส เป็นมนุษย์เงิน เขาบอกว่าหมู่บ้านนี้ถูกพวกผู้ใช้คำสาปทำลายจนหมดสิ้น จึงอยากฝากฝังให้เรานำศิลาไปมอบให้กับราติน่าครับ ซึ่งเป็นเหรียญศิลาลับซีกขวาที่ใช้เปิดแบบหิมะซีกซ้ายครับ หลังจากนั้นเขาก็จะสลายหายไป ต่อจากนี้เราจะเดินทางไปยังถ้ำผลึกแก้วริมทะเลสาบ เพื่อไปหาราติน่ากันครับ โดยผมจะเริ่มจากจุดพรจุดเดิมนะครับ เมื่อมาถึงก็ให้เพื่อนๆจุดพรให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็เดินตรงมาเรื่อยๆครับ สังเกตว่าขวามือจะมีทางลงไปข้างล่างนะครับ ให้เพื่อนๆค่อยๆกระโดดลงไปตามโขดหินครับ ลงมาถึงตรงนี้ให้เพื่อนๆเดินเข้าประตูไปนะครับ เดินตรงเข้าไปเรื่อยๆครับ เมื่อมาถึงสุดทางให้เพื่อนๆกระโดดลงไปข้างล่างนะครับ ตรงนี้จะมีไอเทมให้เราเก็บนิดหน่อยครับ หลังจากเก็บเรียบร้อยก็ให้เพื่อนๆเดินทางต่อครับ เข้ามาจะเจอกับห้องบอสครับ ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆกำจัดบอสให้เรียบร้อยนะครับ จะได้เป็นเหรียญอัมพันธ์สีครามครับ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆเดินออกประตูไปครับ เมื่อออกมาเราจะเจอกับราติน่านั่งอยู่กับหมาป่า ตรงนี้จะมีจุดพรอยู่ใกล้ๆครับ หลังจากจุดพรเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆมาคุยกับราติน่าได้เลยครับ
Foul tarnished.
ให้เพื่อนๆมอบเหรียญศิลาให้ราติน่าดูครับ เขาจะแนะนำตัวว่าเขาชื่อราติน่าเป็นมนุษย์เงินเช่นเดียวกับเท่าอัลบัส หลังจากจบ dialogue ให้เพื่อนๆพูดคุยกับเขาอีกรอบหนึ่งครับ ราติน่าจะขอร้องให้เราช่วยพาเธอไปยังดินแดนพฤกษาศักดิ์สิทธิ์ให้เราเลือกฟังคำขอของเขาครับ เขายังบอกใบ้ให้กับเราอีกว่าเหรียญศิลาอีกแผ่นหนึ่งอยู่ที่ป้อมปราการโซ
Castle.
หลังจากนั้นราติน่าจะกลายเป็นธุลีอัญเชิญ ร่วมเดินทางไปกับเรานั่นเองครับ เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆดำเนินเกมต่อไปได้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆเดินทางมาเรื่อยๆครับ ตรงนี้เพื่อนๆจำเป็นจะต้องผ่านแท่นยกใหญ่แคคตัส ขึ้นมาสู่บริเวณนครหลวงเลนเดล จากนั้นก็ให้กำจัดบอสใหญ่มอกอดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดินทางเข้าสู่แดนหิมะครับ ซึ่งจำเป็นจะต้องมาผ่านแท่นยกใหญ่โร quest ของราติน่าจำเป็นจะต้องเดินทางมายัง map หิมะซีกซ้ายนะครับ โดยต้องใช้เหรียญศิลาลับสองชิ้น ชิ้นแรกจะได้จากอัลบัสที่หมู่บ้านสีเงิน ส่วนชิ้นที่สองจะได้ที่ป้อมปราการโซครับ โดยการกำจัดแม่ทัพนีอาน และเก็บเหรียญศิลาลับที่ป้อมปราการครับ หลังจากได้เหรียญศิลาลับทั้งสองชิ้นแล้ว ให้เรามาที่แท่นยกใหญ่โรครับ ตรงนี้จะมีคำสั่งชูเหรียญศิลา ให้เรากดเลื่อนคำสั่งหนึ่งครั้งเป็นชูเหรียญศิลาลับครับ หลังจากที่เข้าสู่พื้นที่แมปหิมะซีกซ้ายได้แล้ว ให้เดินทางไปเรื่อยๆจนถึงบ้านร้างผู้ละทิ้ง ซึ่งจะอยู่บริเวณบนสุดของแมปครับ เมื่อมาถึงเราจะเจอกับหญิงมนุษย์เงินตัวใหญ่นอนอยู่ครับ ตรงนี้จะมีโล่เงินให้เก็บนะครับ บริเวณด้านหน้าของหญิงมนุษย์เงิน จะมีคำสั่งอัญเชิญราติน่านะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆกดอัญเชิญราติน่าได้เลยครับ ราติน่าจะออกมาพูดคุย หลังจากนั้นก็จะมอบหินแร่สีขาวศิลามังกรโบราณให้กับเรา เป็นรางวัลใหญ่ของเควสครับ ก็เป็นอันจบเควสของราติน่าครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆเล่น Elden Ring อย่างมีความสุข สวัสดีครับ